ปั่นไซด์โค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by 345sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวแคสเปอร์ ชไมเคิลตำนานเลสเตอร์แต่โดนขับไสไล่ส่งในฝรั่งเศสลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345sport ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับสำหรับแคสเปอร์ ชไมเคิลนะครับผู้รักษาประตูระดับตำนานของทีมชาติเดนมาร์กครับที่ฤดูกาลนี้นะครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับล่าสุดนะครับเดลี่เมลครับสื่อดังในอังกฤษนะครับรายงานว่าแคสเปอร์ ชไมเคิลผู้รักษาประตูของนีสครับทีมดังในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยตกเป็นข่าวว่ากำลังจะมองหาโอกาสย้ายออกจากทีมครับในช่วงเปิดตลาดซื้อขายรอบ 2 เดือนมกราคมนี้เลยครับสำหรับแคสเปอร์ ชไมเคิลครับถูกจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับขายมาให้ด้วยราคา 1 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับจากปัญหาทางด้านการเงินของสโมสรนะครับประกอบกับการที่สัญญาของแคสเปอร์เนี่ยเหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับราคาค่าตัวจึงเหลือแค่ 1 ล้านปอนด์ครับอย่างไรก็ตามครับผลงานของแคสเปอร์ ชไมเคิลเนี่ยกลับไม่โดนใจแฟนๆของนีสนะครับเมื่อเสียไปถึง 17 ประตูจากการลงสนาม 14 เกมครับในรวมทุกรายการนะครับแถมยังถูกแฟนๆเนี่ยเรียกร้องให้ผู้รักษาประตูมือ 2 อย่างมาซินบลูก้าเนี่ยขึ้นมาเสียบแทนแคสเปอร์ ชไมเคิลในตำแหน่งประตูมือหนึ่งของทีมนะครับแม้ว่าแคสเปอร์เพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมนีสได้เพียง 3 เดือนก็ตามครับโดยเกมลีกเอิงนัดล่าสุดครับที่นีสเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับน็องต์1-1นะครับแฟนบอลเจ้าถิ่นก็ยังแสดงออกอย่างชัดเจนเลยครับด้วยการตะโกนเรียกชื่อบลูก้านะครับแทนที่จะตะโกน support แคสเปอร์ ชไมเคิลครับในขณะที่เลกิฟครับสื่อชื่อดังของฝรั่งเศสนะครับก็รายงานว่าแคสเปอร์ ชไมเคิลยังปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมของสโมสรนีสและก็แท็กติกของลูเซียนฟาร์ฟกุนซือของทีมไม่ได้นะครับซึ่งก็ส่งผลถึงความมั่นใจเวลาลงสนามนะครับแล้วก็มีข่าวว่าเจ้าตัวกำลังตัดสินใจย้ายทีมในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้ครับแม้ว่าจะเหลือสัญญากับนีสไปจนถึงปี 2025 ก็ตามทีครับโดยมีรายงานระบุนะครับว่าผู้รักษาประตูทีมชาติเดนมาร์กวัย 35 ปีครับมีการตั้งคำถามนะครับถึงรูปแบบการฝึกซ้อมในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับที่มีความเข้มข้นเหมือนกับตำแหน่งอื่นๆภายในทีมครับประกอบกับทางที่ลูเซียนฟาร์ฟกุนซือของทีมก็มักจะให้แคสเปอร์ ชไมเคิลเนี่ยมีการปรับรูปแบบการเล่นนะครับโดยให้เป็นผู้รักษาประตูยุคใหม่ครับใช้เท้าบิวอัพเกมนะครับก็ต้องออกมาเล่นบอลนอกกรอบเขตโทษมากขึ้นครับทั้งที่แคสเปอร์ ชไมเคิลเนี่ยมักจะมีความถนัดในการยืนประจำการในกรอบ 6 หลามากกว่าครับนอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมด้วยครับว่าสถานการณ์ของแคสเปอร์ ชไมเคิลนะครับในทีมกำลังย่ำแย่ครับเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าแคสเปอร์แล้วครับรวมไปถึงเฮดโค้ชอย่างลูเซียนฟาร์ฟก็ไม่ถูกชะตาแคสเปอร์ ชไมเคิลเช่นเดียวกันครับโดยมองว่าแคสเปอร์ ชไมเคิลเนี่ยไม่มีวินัยนอกสนามนะครับกินเยอะจนอ้วนฉุเลยครับน้ำหนักขึ้นมา 5 กิโลกรัมนะครับเป็นที่มาของฟอร์มการเล่นอันน่าตกต่ำครับยิ่งกว่าเรื่องน้ำหนักก็คือเรื่องการไม่เคารพก โค้ชอย่างลูเซียนฟาร์ฟเนี่ยเลยครับลูเซียนฟาร์ฟเนี่ยไม่พอใจเลยครับที่แคสเปอร์เนี่ยเล่นข้ามรุ่นครับไปเป่าหูเซอร์จิมแรตคลิฟนะครับเจ้าของสโมสรครับเพื่อบีบให้ลูเซียนฟาร์ฟนะครับเลือกแคสเปอร์ชไมเคิลเป็นมือหนึ่งของทีมครับแต่สุดท้ายนะครับลูเซียนฟาร์ฟก็ไม่ได้ยอมนะครับไม่ได้ก้มหัวให้กับแคสเปอร์ชไมเคิลแต่อย่างใดแถมยังมีโอกาสเฉดหัวชไมเคิลออกจากทีมในช่วงปีใหม่นี้ด้วยครับในขณะเดียวกันครับก็มีรายงานจากฝรั่งเศสนะครับมีการเปิดเผยว่าเลสเตอร์ซิตี้ครับอดีตทีมเก่าของแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับก็มีความสนใจครับที่จะพิจารณาดึงตัวแคสเปอร์กลับไปร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ปัจจุบันนะครับทางจิ้งจอกสยามเนี่ยก็มีปัญหาในเกมรับโดยเฉพาะในตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างมากเลยทีเดียวครับและถึงตอนนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้มีเงินทุนแล้วครับจากการขายเวสลีย์โฟฟาน่าไปให้กับเชลซีนะครับดังนั้นการดึงแคสเปอร์ชไมเคิลกลับมาร่วมทีมเป็นคำรบที่ 2 ก็มีความเป็นไปได้สูงเอามากๆครับสำหรับแคสเปอร์ชไมเคิลครับเรียกได้ว่าเป็นผู้รักษาประตูระดับตำนานของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เลยทีเดียวครับผ่านการคว้าแชมป์นะครับผ่านการชูถ้วยมากับจิ้งจอกสยามหลายต่อหลาย trophy ครับไม่ว่าจะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคว้าแชมป์มาแล้วเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์ในฤดูกาล 2015-2016 นะครับ FA ครับก็คว้ามาแล้วครับ 2020-2021 นะครับรวมไปถึง Community Shield ในฤดูกาล 2021 ด้วยครับนอกจากนี้เดอะแชมเปี้ยนชิพก็คว้ามาครองได้ 1 สมัยในฤดูกาล 2013-2014 ครับส่วนรางวัลส่วนตัวกับเลสเตอร์ก็คว้ามาแล้วมากมายนะครับเป็นผู้เล่นแห่งปีของเลสเตอร์นะครับ2ฤดูกาลครับฤดูกาล 2011-2012 ฤดูกาล 2016-2017 ครับโดยแคสเปอร์ชไมเคิลครับผู้รักษาประตูที่แฟนบอลนีสเนี่ยโห่ใส่นะครับเคยลงสนามให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปถึง 479 เกมครับรักษาคลีนชีทได้ถึง 147 เกมด้วยกันครับก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าอดีตผู้รักษาประตูคู่บุญของตระกูลศรีวัฒนประภาอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลครับอาจจะถูกฟ้าลิขิตเอาไว้แล้วนะครับแคสเปอร์ชไมเคิลที่นอกจากจะสลัดการอยู่ใต้ร่มเงาของผู้เป็นพ่ออย่างปีเตอร์ชไมเคิลแล้วครับถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าฟ้าจะลิขิตนะครับว่าให้แคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยกลับมากอบกู้สถานการณ์และก็กลายเป็นตำนานอย่างสมบูรณ์แบบของทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในถิ่น King Power Stadium กับอีกหนึ่งผู้เล่นอันเป็นที่รักของแฟนบอลชาวไทยมากมายครับอย่างแคสเปอร์ชไมเคิลก็ถ้าเกิดอยู่ไม่ไหวก็กลับมาครับกลับมาเลียแผลใจในถิ่น King Power Stadium นะครับคนที่นี่รวมไปถึงแฟนบอลชาวไทยเนี่ยยินดีต้อนรับแคสเปอร์ชไมเคิลอยู่เสมอเสมอครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ